สวัสดีทุกๆคนจ้า พาขยายเนียมหูเสือ โทรศัพท์เครื่องนี้เริ่มมีปัญหาแล้ว ระบบกันสั่นไม่ค่อยจะดี นี่ไปตัดเนียมหูเสือมา ไหม เนี่ย แก้ไข้หวัดได้ดีนะลองหาข้อมูลดู เนี่ย กินกับลาบอร่อยอร่อย ขยายพันธุ์ก็ง่ายมากเลย ตัดทิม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 ก็ติดแล้ว เนี่ยได้อีกหลายต้น ริดใบไปกินเอากิ่งปักชำ อุ้ยเดี๋ยวก็ได้หลายต้น นี่ ไม่มีอะไรมากเลย เราก็เอามะพร้าวสับมารองตะกร้าหรือรูแบบนี้ไม่เป็นไร บางคนอาจจะแบบ ดินไม่ออกหมดเหรอไม่ออกหรอกพอมันแน่นแล้วมันไม่ไหลหรอกไม่ไหลออกเลยเหมือนตะกร้าพวกนี้เหมือนเนี่ย แถมถับพาให้ดินแน่นอีกต่างหาก เนี่ย เห็นป่ะกระจาด พวกรูพวกเนี้ย ไม่ต้องไปห่วงว่าดินจะไหลเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็อัดเต็ม โอเค ตั้งกล้องเพลส ตั้งกล้องเสร็จแล้ว นี่ เอาออกมาก่อน เอาใบไปกิน ใบนี่ รู้สึกว่ากลิ่นฉุนๆแบบนี้สามารถไล่แมลงได้ด้วยนะ เรามั่นใจ กลิ่นเขาจะ พอๆกับอะไรเปล่า สะระแหน่ สะระแหน่กลิ่นเขาไม่ต่างกันหรอก เสร็จแล้วก็เทดินเลย ดินอะไรก็ได้แล้วแต่ นี่ดินถุงของใครอ่ะ ซื้อมาจากตรงไหนก็ไม่มีปัญหาใครจะปรุงดินก็ได้ ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน นี่แต่เนี่ยถุงนี้มันแฉะอยู่แล้วดิน เอาเติมน้ำไปหน่อย จิ้มเลย อึ๊บ นี่ เด็ดไปกินนะคะ ของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมให้มา ไปดูช่องคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมกันนะจ๊ะ ปลูกผักเต็มบ้านเลย นี่จิ้มเข้าไป แบบนี้ ง่ายๆเด็ดใบไปกิน ไปผัดใส่หมูสับ ใครเป็นไข้ ตัวร้อนไม่สบาย เอาไปทำกับข้าว กินได้หายหวัดดี นะจ๊ะ นี่กดให้แน่นๆ เราก็จะได้ ปลูกได้ต้องขยายเป็น เอาไว้ในร่มก่อนนะทุกคน เขาเป็นพืชอวบน้ำอ่ะติดง่าย สังเกตพืชอวบน้ำหลายๆชนิดนะตัดปักชำติดง่ายๆ พวกโสมไทย พืชอวบน้ำ สรรพคุณดีเยี่ยม อุ้ย เห็นไหมเขากรอบหักอ่ะจิ้มไปเผื่อจะติด ติดไหมเนี่ย เพราะว่ารากเขาเขาจะแตกใบ เขาจะแตกใบ ออกมาตรงนี้ จิ้มไปแล้วกันเผื่อติด กรอบ พืชอวบน้ำ เอาใบไปกิน จิ้ม เสร็จแล้ว กดดินให้แน่นนะ กดดินให้แน่นๆ นี่แบบนี้ รดน้ำเช้าเย็น แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อย ถ้าใครทำตอนเย็นก็จะดี แต่เราต้องไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วเนี่ยโทรศัพท์มีปัญหาจริงๆเพราะว่าระบบกันสั่นพังไปแล้ว เวลาถ่ายคลิปเพื่อนๆอาจจะเวียนหัวหน่อยนะ รู้ป่ะจ๊ะ ขอประทานอภัยด้วย เพราะว่ามันใช้มานานนะเครื่องนี้ระบบกันสั่นพัง เดี๋ยวมีคนซื้อให้เราเองอ่ะนี่คนนี้ ป๊าป๊าบอกมือนะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวป๊าป๊าเป็นคนซื้อให้เราเองอ่ะ ระบบกันสั่นมันเสียไง เพราะฉะนั้น ช่วงหลังๆนี่เราถ่ายคลิปแล้วมันจะสั่นๆไง มันจะมีแอปอยู่แอปหนึ่งเหมือนกันนะโอ๊ย ป้าอย่าเจ็บป้านวดหลังเราพอดี ก็ อาจจะต้อง ใช้แอปแต่มันเสียเวลามากนะเวลาเราไปผ่านถ่ายคลิปผ่านตรงนู้นตรงนี้ สู้เรา ถ่ายคลิปแล้วก็ลงเพียวๆแบบนี้ไม่ได้แล้วลงเสร็จถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ลงไปพักไปในช่องไม่แสดงรายการนะพักไว้ เนี่ยเราจะถ่ายคลิป ช่อง ลงช่องไม่แสดงรายการไว้เยอะมากเลยนะ เก็บเอาไว้เงี้ย แล้วค่อยปล่อยคลิป เราจะได้มีคลิปปล่อยทุกวันไง หอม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  <laughs> ร้องอีกแล้ว หอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นเอาใหม่นะเอาใหม่นะเฮ้ยยังจะเอาใหม่แกร้องเพลงมีเอาใหม่เดี๋ยวหมาเห่า <laughs> หอม เอ่ย หอมดอก กระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกอง ฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึง เคล้าเจ้าบัวตุมบัวบาน ฮะคนทำสวนมักจะอารมณ์ดีแบบนี้แหละ <laughs> ร้องเพลงทำสวนไปทำนู่นทำนี่ไปร้องเพลงมันช่วยคลายเครียดด้วยนะมีเรื่องแบบเครียดให้เราแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลในตอนนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดี เราก็ทำตรงนั้น เราแนะนำให้ร้องเพลงนะ เปิดคาราโอเกะร้องเพลงเลย มันจะทำให้เราอารมณ์ดี ช่วงนี้เราก็ เนี่ยร้องคาราโอเกะเพื่อนๆเราฟังคลายเครียด แต่ส่วนมากจะเครียดกว่าเดิม <laughs> ใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆ เปิดร้องคาราโอเกะให้เพื่อนในกลุ่มไลน์พี่ฟังกัน พี่ที่บริษัทก็คงจะนั่งปวดหัวนะ <laughs> ไม่หรอกเขามีงานวิจัยด้วยนะ จากกรมการแพทย์อ่ะ ใช่ไหมที่แบบว่าร้องคาราโอเกะสามารถป้องกันอะไรนะ อัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีเลย แต่มันใช้ไม่ได้ผลกับเรานะ <laughs> ไม่ค่อยใช้ไม่ได้ผลกับเรา <laughs> ต้องทำงานวิจัยใหม่นะ มันก็ยังหลงลืมๆแต่มันก็ยังดี ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนเจอหน้าเพื่อนยังลืมนึกชื่อนะน่าจะเป็นกันหลายคนนะแล้วมันใครอะเนี่ยนึกชื่อออกคุยใหญ่เลยคุยนู่นคุยนี่คุยคุยคุยว่าเป็นไงสบายดีไหมเธอเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นี่นั่นแล้วก็พูดไปพยายามนึกชื่อมัน พยายามมันจะชื่ออะไรวะเนี่ยชื่ออะไรก็คุยอยู่ตั้งนานนึกชื่อไม่ออกโอ๊ยอาการหนัก เท่าแล้วไงชีวิตก็กลายเป็นอย่างนี้แหละ นะ ใครว่าเราแก่แน่จริงแก่ให้ทันเด้อ แน่จริงแก่จะตามให้ทันแซ่ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหุ่นหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคนคนรักการปลูกผักทุกคนเลย ต้องกดติดตามช่องเกษตรช่องปลูกผักนะ ช่องแม่บีปลูกผัก ช่องพี่พาสวนผักหน้าร้าน ต้นเกษตร ใช่ไหมต้นเกษตร Channel เกษตรรักปลูกแมวดี ปลูกผักบนดาดฟ้าทัชชาคนรักเกษตร บ้านสวนชวนปลูกสวนน้อยร้อย ใช่ป่ะสวนน้อยร้อยเรื่องปลูก ผู้ใดวะ เดโชสุอินเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นเกษตรต้อมเกษตรกรขี้เกียจ 4.0 คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม ผู้ใดอ่ะ เบิงตีเกษตรพาเพลิน บ้านสวนลานดิน แล้วก็ คนที่ทำช่องปลูกผักทุกช่องอ่ะ สิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น เบิงตีเบิงก่อน เบิงรายชื่อก่อน เดี๋ยวก่อน หาก่อน ต้องหา เดี๋ยวก่อน ผู้ใดอีก คือที่มีคำว่าปลูก มีคำว่าสวนมีคำว่าเกษตร มีคำว่าไร่มีคำว่าฟาร์ม ทุกช่องอ่ะ ปลูกผักหลังบ้านตรีพงศ์ ฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ เกษตรเกินทำเพื่อเกษตรกร อันที่มีคำว่าเกษตรนะ เกษตร ปลูก สวนไร่ฟาร์ม สู้กันไปนะพวกเราทุกคนสู้กันถึงที่สุด สู้กันให้สุดใจสุดขีดไปเลย คนเราจะพูดอะไรที่มันซ้ำๆนะคนที่ยังไม่ได้เริ่มทำคลิปทำช่องเนี่ย เราอะ แนะนำให้ทำเลยนะ ทำตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเริ่มทำตอนนี้แหละดีสุด เราอยากให้ทุกคน ทำเพื่ออนาคตข้างหน้า บางคนอาจจะบอกอนาคตข้างหน้าไม่มีอะไรแน่นอนถูกต้องมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วจริงๆนี่คือเรื่องจริง ทำวันนี้ดีสุด แต่ที่ทำช่องเนี่ย อนาคตข้างหน้าก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ถ้าเราขยันลงคลิปนะจ๊ะ หลายคนน่ะทำช่องปลูกผักเนี่ยทำช่องเจาะกลุ่มเนี่ยผ่านกฎไปหลายคนแล้ว เราจะช่วยช่องปลูกผักช่องเกษตร เราอยากให้ช่องกลุ่มของเราผ่านกฎทุกคนเลย ขอให้ขยันลงคลิปแค่นั้นเอง <laughs> นะจ๊ะขยันลงคลิปไปเถอะ คือไม่ว่างก็ไม่ต้องมาหาเราแต่ถ้าว่างปุ๊บก็อยากให้เข้ามาแค่นั้นเองนะเข้ามาแบบฝากช่องไว้อะ อย่างที่เราพูดอยู่บ่อยๆไม่ต้องมาดูคลิปเราให้จบก็ได้3 นาทีแล้วมาเอาลงคอมเมนต์ไว้ทุกช่องทุกช่องเกษตรของเราอ่ะ เพราะว่าอนาคตอย่างที่บอกนะจะมีคนรักการเกษตรมาเจอช่องพวกเรานี่แหละ เราจูงมือกันเจริญเติบโตไปด้วยกันเลยจูงมือเติบโตไปด้วยกันนะ สาว กาฬสินธุ์รักปลูก ใคร ตามไปดูน้องบุ๋มด้วย อีกเยอะเลย ช่องใหญ่ๆช่องแม่ก้อยพวกเนี่ยพระดูกันให้หมดเลยอ่ะ ได้ความรู้ว่าช่องแม่ก้อยอ่ะ ได้หลากหลายด้วยได้หลายวิธีด้วยได้แบบทางเลือกที่เรา ดูแล เราแอบไปขโมยวิชาแม่ก้อยอยู่ประจำ <laughs> ป้ากิ๊กทำสวนอีก นี่ แล้วก็ โอ้โหเยอะอ่ะช่องเกษตรทุกช่องเราไปดูเหอะนะจ๊ะ ไปแล้วงานเยอะ รักนะทุกคนเป็นห่วงด้วยดูแลสุขภาพให้ดีสุดเท่าที่ทำได้เด้อ เพื่อเราจูงมือกันอยู่ให้รอดปลอดภัยจากวิกฤตโควิดนี้ให้ได้เลย ไปแล้ว แค่นี้นะ